สวัสดีค่ะ พบกับ Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง โคลญ่า ห้าขวบตามหารัก เรื่องนี้ได้รางวัลมากมายเลยค่ะ เป็นหนังเกี่ยวกับชายแก่ที่แต่งงานกับสาวรุ่นลูก เธอทิ้งลูกให้เขาเลี้ยง แล้วเขาจะทำยังไงเรามาฟังกันค่ะ ชายแก่กำลังเล่นเชลโลที่งานศพ เขาคือลูก้า หลังเลิกงาน เพื่อนก็ขับรถมาส่งที่บ้าน เขาเป็นเพย์บอยแก่ที่ชอบแอบมองสาวๆ กลับมาถึงบ้านก็มีบิลทวงหนี้เต็มไปหมด เขาโทรหาสาวๆเพื่อชวนมานอนด้วย แต่ช่วงนี้ไม่มีใครว่าง เรียกได้ว่าของขาดกันเลยทีเดียวเชียว ลูก้ารับงานซ่อมป้ายหลุมศพด้วย เพราะเขาค่อนข้างที่จะจน เขามาเล่นดนตรี และแอบมองตูดนักร้องสาวอยู่ตลอด เธอชื่อคาร่า แล้วพี่แกก็พาสาวมาจัดที่ห้อง เรียบร้อยไปหนึ่ง ลูก้ามาทำงานซ่อมป้ายหลุมศพ เพื่อนสัปเหร่อก็ชวนให้เขาไปที่บ้าน ลูก้ามาบ้านเพื่อสัปเหร่อ เพื่อนสัปเหร่อของเขาก็ชวนให้เขาไปแต่งงานกับสาวรัสเซีย เพื่อแลกกับเงินสี่หมื่นแครน นายจะมีเงินซื้อรถและใช้หนี้ฉันด้วย ลูกาก็บอกว่างานนี้ไม่เหมาะกับเขา ลูกานั่งรถมาหาแม่ แม่ก็พูดเรื่องค่าซ่อมรางน้ำ ลูกาเลยบอกว่าเขาไม่มีเงินแล้ว เขาต้องขายรถจนเป็นหนี้ก็เพราะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้แม่หมด เขาขึ้นมาดูรางน้ำให้แม่ และเจอจี้เพชรตกอยู่ เขาเลยลองเอาไปขาย แต่ร้านก็ให้ราคาต่ำสุดๆ เพราะไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เขาจึงไม่ขาย ลูกามาหาเพื่อนสัปเหร่อและบอกว่าเขายอมรับข้อเสนอแต่งงาน และเขาก็มาเจอกับสาวรัสเซีย นาเดสตา ป้าคนนี้เป็นแม่ และนี่ก็คือลูกติดของเธอวัยห้าขวบ โคลยา พวกเขาตกลงเรื่องการแต่งงาน ลูกาก็บอกว่าเขาพูดภาษารัสเซียไม่ได้เลย แม่ของเธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะมันเป็นแค่การแต่งงานหลอกๆ พวกเขาไม่ได้นอนกันจริงๆ และแต่งกันแค่หกเดือนเท่านั้น เพราะใบสมรสจะทำให้สาวรัสเซียเดินทางไปทำงานที่เยอรมันได้ และลูกาก็ได้เงินก้อนแรก พวกเขาเข้าพิธีแต่งงานและจัดงานเลี้ยง ลูกาที่เริ่มเมากลุ่มๆ ก็บอกว่าคืนนี้เขาจะนอนกับเธอจริงๆ เขาจะทำให้เลือดรัสเซียของเธอพลุ่งพล่าน ผมนี่แหละคาสโนวาตัวจริง เพื่อนสัปเหร่อก็เข้ามาห้ามเขาใหญ่ ตอนนั้นแม่ของนาเดสตาเลยเดินไปตามพี่สาวของเธอที่กำลังท้อง และบอกว่าเธอจะคลอดแล้ว ทุกคนเลยต้องไปดูพี่สาว และทิ้งให้ลูก้านั่งอยู่คนเดียว อดแอมสาวเลย รุ่งขึ้น ลูก้าขับรถมือสองที่เขาซื้อมาใหม่ไปหาแม่ แล้วก็เอารางน้ำใหม่มาซ่อมให้แม่ด้วย แม่เขาก็บ่นเรื่องที่มีทหารรัสเซียมาทำงานอยู่หน้าบ้าน เธอไม่ชอบพวกรัสเซีย ลูก้าขับรถกลับบ้าน เขาเห็นคาร่ายืนอยู่เลยรับเธอมาด้วย และชวนเธอไปนอนที่บ้าน แต่เธองอนที่เขาแต่งงาน และขอลงจากรถไป เขากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ เขาก็จ่ายค่าซักผ้าและค่าทำความสะอาดที่ค้างไว้ และแถมทิปให้ด้วย มีสาวผมทองมารอหน้าห้อง เธอมาขอให้เขาสอนเล่นเชลโล เขาก็สอนเธอเล่น และกะจะแอมเธอสักหน่อย แต่เพื่อนเขาก็โทรมาซะก่อน เขาเลยบอกให้สาวผมทองกลับบ้านไป ลูกามาเจอเพื่อนสัปเหร่อ เขาก็บอกว่าสาวรัสเซียหนีไปทำงานที่เยอรมันแล้ว และเธอก็ทิ้งลูกไว้ด้วย ตอนนี้ตำรวจอาจจะสงสัย และเข้ามาสอบสวนเขาให้ระวังตัวไว้ ลูกาก็บอกว่าฉันไม่น่ารับงานนี้เลย ที่ห้องลูก้ากำลังนั่งเล่นเชลโล ก็มีคนมาเคาะประตู พวกเขาเอาเด็กน้อยมาส่ง เพราะยายเกิดอุบัติเหตุ เลยให้โคลย่ามาอยู่กับพ่อของเขา ลูก้าก็เลยพาเด็กน้อยเข้าห้อง และโทรไปต่อว่าเพื่อนของเขา เพราะเขาไม่อยากเลี้ยงเด็ก โคลย่าเอาแต่ยืนร้องไห้ ลูก้าก็บอกให้เขาเปลี่ยนรองเท้า แต่เขาฟังภาษาเช็กไม่รู้เรื่อง ลูก้าเลยเปิดกระเป๋าและเอารองเท้ามาเปลี่ยนให้เด็กน้อย จากนั้นก็ดูของในกระเป๋า เขาเจอดินสอสีและกระดาษ เลยบอกให้โคลย่ามานั่งวาดรูป แต่เด็กน้อยก็เอาแต่ยืนจ้องหน้าต่างไม่ไปไหน จนลูก้าต้องเอาเก้าอี้ให้เขายืนดูนก ลูก้าทำอาหารให้โคลย่า แต่เด็กน้อยไม่ยอมกิน ตอนนอนโคลย่าก็เอาแต่ร้องไห้ เช้ารุ่งขึ้น ลูก้าพาเด็กน้อยข้ามถนน แต่เด็กน้อยไม่ยอมจับมือเขา ลูก้ามาหาเพื่อนสัปเหร่อ เพื่อนก็บอกให้เขาระวังตำรวจที่จะมาสอบสวน เพราะมีคนหนึ่งที่ร้ายมากๆ เขาพาโคลย่ามาเล่นดนตรีที่งานศพด้วย เด็กน้อยก็ยืนมองโลงศพที่เลื่อนเข้าประตูไป กลับมาถึงห้อง ลูก้าติดธงประเทศที่หน้าต่าง โคลย่าเลยชี้ไปที่ธงรัสเซีย และบอกว่าของผม ธงผมสีแดง ลูก้าก็เลยคุยกับเด็กน้อย และบอกว่าถ้ายายเธอหายเมื่อไหร่ ฉันจะส่งเธอกลับไปหายาย แล้วเขาก็เอาไข่รัสเซียมาให้โคลย่ากิน ระหว่างนั้นสาวผมทองก็มาหา ลูก้าเลยสอนเธอเล่นเชลโล จากนั้นเขาก็ไปเปิดน้ำในอ่างให้โคลย่าเล่น แล้วก็เอาแปรงไปเรือดำน้ำลุงตู่ให้เด็กน้อยเล่น แล้วลุงก็จะบาบาโอบาบากับสาว ถอดกางเกงในเรียบร้อย อยู่ดีๆโคยาก็ออกมาดูธงสีแดงที่หน้าต่าง เล่นทำเอาลุงถึงกับเซ็ง วันรุ่งขึ้น ลูกาพาเด็กน้อยมาหายายที่โรงพยาบาล แต่ยายของเขาตายแล้ว ตอนข้ามถนน โคลยาก็ถามว่ายายผมอยู่ไหน ลูก้าเลยบอกว่ายายกำลังหลับ เราไม่ควรจะปลุกเธอ โคลยาก็มองไปเห็นป้ายคนจับมือกัน เด็กน้อยเลยจับมือลูก้า แล้วเขาก็พากันเดินข้ามถนน ลูกานั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนของเขาแนะนำให้ส่งโคลยาไปสถานรับเลี้ยงเด็ก เพราะยายของเขาตายแล้ว โคลยาก็นั่งวาดรูปรถขนศพอยู่ ลูก้าพาโคลยามาเอาใบสมัครที่สถานรับเลี้ยงเด็ก จากนั้นเขาก็ขับรถไปหาแม่ที่บ้าน แล้วก็เอาของเล่นสมัยเด็กมาให้โคลยาเล่น และขอให้แม่ช่วยเลี้ยงเด็กน้อย แต่พอแม่รู้ว่าเป็นเด็กรัสเซีย เธอก็โวยวาย เขาเลยพาเด็กน้อยกลับ เขามาบ้านเพื่อนและสอนโคยาเล่นลูกข่าง ตกดึกพวกเขาก็นอนคุยกัน เด็กน้อยเริ่มพูดคุยกับลูกามากขึ้น ตอนเช้าพวกเขาเดินผ่านโรงหนัง โคลยาร้องไห้อยากดูการ์ตูนรัสเซีย แต่หนังไม่ฉายเรื่องนี้เพราะไม่มีคนดู ลูกาเลยถามว่าต้องมีคนเท่าไหร่ถึงจะฉายหนัง คนขายก็บอกว่าห้าคน ลูกาจึงซื้อตั๋วห้าใบและพาเด็กน้อยมานั่งดูการ์ตูน กลับมาถึงห้อง เขาก็พาโคลยาอาบน้ำเข้านอน รุ่งขึ้นเขามาพบตำรวจสอบสวน เขาพาโคลย่ามาด้วย และให้เด็กน้อยนั่งวาดรูปรอ ตำรวจก็ถามว่าเขารับจ้างแต่งงานหรือเปล่า เขาเลยยืนยันว่าพวกเขาแต่งงานเพราะรักกัน แต่พอแต่งงานแล้วเธอก็หายตัวไป แล้วทิ้งลูกให้เขาเลี้ยง
ลูก้าพาเด็กน้อยมาซื้อรองเท้า โคลยาดูชอบรองเท้าใหม่ของเขามากๆ
จากนั้นพวกเขาก็ขึ้นรถไฟกลับบ้าน ระหว่างทางลูก้าเจอกับสาว พอถึงสถานีเขาก็คุยเพลินจนลืมเด็กน้อย โคลยาติดอยู่บนรถไฟ ลูก้าเลยประกาศตามหาเด็กน้อยด้วยความเป็นห่วง และเดินตามหาเขาทั่วสถานี โคลยาเองก็เป็นเด็กที่ฉลาดมาก เขานั่งรถไฟกลับมาสถานีเดิม ในที่สุดพวกเขาก็เจอกัน ลูก้ากอดเด็กน้อยด้วยความโล่งใจ ลูก้ามาทำงานที่หลุมศพ เขาก็พาเด็กน้อยมาด้วย พวกเขาไปด้วยกันทุกที่ ที่บ้าน ลูกาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เขาเลยแอบมาดู โคลยากำลังร้องไห้ และใช้ฝักบัวโทรคุยกับยาย และบอกว่าทำไมยายหลับตลอดเลย ขอให้ยายกลับบ้านเร็วๆ ลูกาเลยเข้าไปอุ้มเด็กน้อย และเขาก็โทรหาสาวในสังกัด เธอเป็นครู เพื่อขอให้เธอช่วยเล่านิทานรัสเซียให้เด็กน้อยฟัง แล้วโคลยาก็ฟังนิทานจนหลับไป ลูกาและเด็กน้อยเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ เขาพาโคลยามาถ่ายรูป ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่ามาถ่ายทำไม แล้วเขาก็พาเด็กน้อยมาเที่ยว ตกดึกโคลยาไม่สบาย เขาเลยตามหมอมาตรวจ จากนั้นก็คอยดูแลเด็กน้อย แต่ไข้ก็ยิ่งขึ้นสูง เขาเลยโทรหาคาร่าให้มาช่วยดูแลเด็ก พวกเขาเฝ้าไข้เด็กน้อยกันจนเช้า คาร่าก็บอกว่าลูก้าดูเป็นห่วงเด็กน้อยมากเลย และเธอก็เล่าเรื่องสามีของเธอว่าเขาเป็นหมัน แต่ฉันยังสามารถท้องได้ ลูก้าก็ให้จี้เพชรที่เขาเจอมากับเธอ รุ่งขึ้น โคลยาเริ่มหายดีแล้ว ลูกาก็เลยโทรหาสาวที่เป็นครู เพื่อขอให้เธอเล่านิทานให้เด็กน้อยฟัง แต่ดันเจอผัวเธอรับสาย เขาก็เลยเล่านิทานให้โคลยาฟังเอง วันต่อมา ลูกาพาเด็กน้อยไปเที่ยว เขาก็พากันปั่นจักรยานไป และพากันเล่นน้ำ ตั้งแคมป์นั่งปิ้งไก่กิน ตอนนั้นก็มีคนฉลองวันเกิด โคลยาเลยถามว่าเมื่อไหร่เขาจะมีวันเกิด ลูกาเลยถามว่านายเกิดเมื่อไหร่ โคลยาก็บอกว่าไม่รู้สิฮะ แล้วพวกเขาก็พากันเข้านอน เด็กน้อยก็มาจุ๊บลูกาและบอกว่าฝันดีฮะพ่อ ที่บ้าน วันนี้ลูก้าจัดงานวันเกิดให้โคลยา และให้ไวโอลินเป็นของขวัญ เด็กน้อยดีใจมาก ตอนนั้นก็มีคุณป้ามาจากสถานรับเลี้ยง และบอกว่าจะมีคนมารับเด็กไป เพราะคุณส่งใบสมัครเข้ามา ว่าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลเด็ก ลูกาก็บอกว่าเขาส่งไปนานแล้ว ตอนนั้นเขายังไม่พร้อม แต่ตอนนี้เขาดูแลได้แล้ว แต่คุณป้าก็ไม่ฟัง เพราะเด็กคนนี้เป็นรัสเซียและทางการจะดูแลเขาเอง หลังจากคุณป้าไป ลูกาเลยรีบเก็บกระเป๋าและพาเด็กน้อยหนีไปอยู่บ้านเพื่อนของเขาที่แถบชานเมือง เพื่อนก็ชวนให้เขาเข้าร่วมวงออเคสตรา วันซ้อมเด็กน้อยก็ยืนเล่นไวโอลินรออยู่ข้างๆ เพื่อนก็ชวนให้เขาไปประท้วงหยุดเผด็จการของพวกรัสเซีย รุ่งขึ้นพวกเขาก็พากันมาประท้วง และแม่ของโคลยาก็กลับมา ลูกาพาเด็กน้อยมาส่งที่สนามบิน นาเดสตาก็ให้เงินก้อนที่เหลือกับเขา แต่ลูกาไม่รับเงิน เขาส่งเด็กน้อยกลับบ้านด้วยความเศร้า โคลยาก็บอกว่าพ่อจะไปหาผมใช่ไหม ลูกาก็พยักหน้า และบอกว่าลาก่อน ลูกาก็ได้เล่นกับวงออเคสตราวงใหญ่ที่มีคนมาดูมากมาย คาราก็อุ้มท้องลูกของเขามาดูด้วยหน้าเวที แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงคะทุกคนกับหนังเรื่องโคย่าห้าขวบตามหารัก เป็นหนังที่ได้รางวัลค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราดูแล้วน้ำตาแตก ซาบซึ้งกับความรักของพ่อที่สุดท้ายแล้วพวกเขาต้องจากกัน เป็นหนังที่ตัวเอกถ่ายทอดความรู้สึก ความใส่ใจเด็กได้ดีมากเลยค่ะ เรื่องนี้ได้คะแนน IMDb เจ็ดจุดแปด คะแนน เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูอีกหนึ่งเรื่อง ใครสนใจลองไปหาดูเลยค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ